สวัสดีครับนี่เราก็จะมาคุยกันต่อนะครับในเรื่องของ การติดตามราคาหุ้นนะครับ การติดตามราคาหุ้นเพื่อหาจุด ขายที่ดีที่สุดหลังจากที่เราซื้อมาแล้วครับถ้าเราจะติดตามกระทั่ง หาจุดซื้อที่ดีที่สุดนะครับ ในการติดตาม เพื่อที่จะเข้าสู่การซื้อหรือการขายนะครับ เราก็จะมาดูเงื่อนไขของการซื้อนะครับที่อย่างที่ ย้ำกันบ่อยๆนะครับก็คือเมื่อ อาร์ เอส ไอ มีค่าต่ำกว่าสามสิบนะครับเช่นบริเวณนี้นะครับ แล้วราคาได้หลุดกรอบโบลิงเกอร์มา โดยมีการทิ้งตัวของ ราคาหุ้นนะครับไกลจากเส้นค่าเฉลี่ยมากๆนะครับ จากการที่มันเกาะเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันลงมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ แล้วเกิดการทิ้งตัวของราคาลงมาแรงๆนะครับทำให้ อาร์ เอส ไอ มีค่าต่ำกว่าสามสิบอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ ก็จะเกิดการดีดกลับของราคานะครับถ้าเกิดเรากล้าซื้อณจุดที่ เกิดการทิ้งตัวของราคาแรงๆนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ในตลาดจะกลัวนะครับ เราต้องกล้าคิดต่างนะครับกล้าสวนเข้าไป นะครับแต่ว่าต้องอยู่ในเงื่อนไขที่บอกนะครับ แล้วเราก็ต้องรู้จัก stop loss และ cut loss เป็น ถ้าเราซื้อเข้าไปได้นะครับแล้วเราถือไว้นะครับ เราก็จะมีลุ้นซื้อ หุ้น ที่ได้ราคาดีที่สุดนะครับเราก็จะมาลุ้นจนกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ห้าวันตัดสิบวันขึ้นไป เราก็จะสามารถถือได้อย่างปลอดภัย นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง หุ้นกันก็ได้นะครับ สมมุติ เอ ที ซี นะครับ เงื่อนไขเราตรงนี้บริเวณนี้เข้าใกล้ขึ้นเป็นเงื่อนไขที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่าสามสิบลงมาแล้วนะครับแล้วเกิดการทิ้งตัวของราคาลงมาแรง นะครับแล้วก็เข้าเสี่ยงเข้าซื้อไปสมมติบริเวณสามสิบบาท หรือสามสิบบาทสลึงนะครับที่เราตั้งไว้ตั้งห่างๆเส้นค่าเฉลี่ยไว้ โดยที่เรากะว่ามันจะต้องทิ้งลงมานะครับ แล้วเกิดการดีดกลับของราคาจริงๆนะครับถ้ามันไม่สามารถผ่านทะลุ ค่าเฉลี่ยห้าวันขึ้นไปได้มันก็ ไม่สามารถจะจูงทำให้เส้นค่าเฉลี่ยตัดสิบวันขึ้นไปได้หรอกครับ นะครับตอนนี้ถ้าเกิดเราซื้อที่บริเวณจุดนี้แล้วเนี่ย เราจะจะรู้ว่า เนื่องจากมันเป็นเทรนขาลงเราไม่รู้มันจะจบหรือยังนะครับ เราจะเราอยากจะรู้ให้เร็วขึ้นแล้วก็ปรับสัญญาณมาเป็น สัญญาณหกสิบนาทีก็ได้นะครับ อย่างเช่นบริเวณนี้เมื่อกี้ที่เราซื้อไปนะครับภาพภาพขยายของหกสิบนาทีนะครับ เมื่อกี้เราดูระยะเดย์นะครับสมมติว่าเรามาซื้อที่สามสิบสลึง หรือสามสิบบาทได้นะครับ แล้วก็ ถือไว้นะครับจนกระทั่งรอลุ้นว่าถ้าเกิดสัญญาณหกสิบนาทีเกิดการกลับตัวคือ ราคาได้จูงเส้นค่าเฉลี่ยห้าชั่วโมงนะครับอันนี้มันเป็นสัญญาณละชั่วโมงก็จะเป็นห้าชั่วโมง เส้นสีเหลืองก็จะเป็นสิบชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่า ราคาได้จูงเส้นค่าเฉลี่ยห้าชั่วโมงตัดสิบชั่วโมงขึ้นไปได้ เราก็มีลุ้นที่จะเกิดการกลับตัวของราคา นะครับโดยที่หกสิบนาทีเนี่ยถ้า confirm แล้วตัดผ่านไปได้ มันจะส่งต่อไปถึงหกสิบนาทีเอ่อส่งต่อไปถึงรายชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่า รายชั่วโมงยืนอยู่ได้มันก็จะส่งต่อไปถึงระยะ week อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนี้ถ้าเกิดหกสิบนาทียืนไม่ได้ ตัดไม่สามารถตัดขึ้นไปได้ เราก็ขายออกก่อนนะครับขายออกก่อนที่จะ เกิดการลดลงของราคามานะครับถ้าเราดูแล้วมันยืนแล้วไม่ไหว ไม่ไหวหรือว่ามี offer เยอะๆในในในจอเทรดเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่า โอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงนะครับมีสูงแล้วก็ตัดออกไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็จะมารอ ใหม่นะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ขายจะเกิดอะไรขึ้นดูนะครับ เมื่อถ้าเกิดเรายืนอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยนานๆแล้วไม่สามารถทำให้เส้นห้าวันตัดสิบวันขึ้นไปได้ มันจะเกิดการทิ้งตัวของราคาเหมือนกับคนรำคาญนะครับทำอะไร นานๆนานๆนานๆปล่อยให้รอนานๆนานๆ เขาก็ทนไม่ไหวทนไม่ไหวก็เกิดการทิ้งตัวลงราคาลงมา แบบนี้เป็นต้นนะครับทิ้งตัวลงมา บางท่านอาจจะเข้ามาดูตรงนี้อีกเหมือนกันนะครับ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่าสามสิบแล้วเกิดการทิ้งตัวของราคาลงมา แล้วก็มีการลุ้นรอบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ควรจะขายออกไปก่อน แล้วมาตั้งให้มันไกลๆจากเส้นค่าเฉลี่ยเหมือนเดิม นะครับเพื่อหาจังหวะเข้าซื้อใหม่แล้วรอลุ้นจากบริเวณนี้ใหม่ ถ้ายืนไม่ไหวนะครับเราก็เสี่ยงขายออกไปก่อน แล้วก็มารอที่ต่ำๆกว่าเส้นค่าเฉลี่ยลงมาเรื่อยๆถ้ากราฟมันขยับเราก็จะตั้งใหม่นะครับตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งให้ไกลๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดการทิ้งตัวของราคาแบบนี้นะครับแล้วก็เข้าไปซื้อใหม่ แล้วก็ลุ้นนะครับว่ามันจะกลับตัวได้ไหม แบบนี้นะครับ รอดูสมมติว่ามันกลับตัวไม่ได้แล้วก็ ขายออกบริเวณแถวๆนี้ไปก่อนอีกนะครับรอลุ้นจนกว่า สัญญาณ รายชั่วโมงมันจะ ส่งผลไปถึงระยะ day ได้นะครับถ้าระยะ day confirm ในการตัดขึ้น เราก็สามารถ ถือหุ้นตัวนั้นเพื่อ let profit run นะครับ แล้วก็ติดตามไปจนกระทั่ง ถึง อาร์ เอส ไอ มากกว่าเจ็ดสิบนะครับแล้วก็จะ เตรียมตัวที่จะขายแล้วก็ เปิดสัญญาณหกสิบนาทีดูนะครับว่าถ้าเกิด อาร์ เอส ไอ โทษเส้นค่าเฉลี่ยนะครับตัด กันลงมาอีกเราก็จะขายอย่างเช่น ที พี ไอ อย่างนี้เป็นต้นนะครับสมมุติเรามาดูระยะ day นะครับสมมติว่าท่านเข้าซื้อที่ราคาหลุดกรอบ Bollinger Band ลงมา แรงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ เข้าซื้อไปได้นะครับแล้วก็รอจน อาร์ เอส ไอ ตัดขึ้นหรือว่า เส้นค่าเฉลี่ยห้าวันตัดสิบวันขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตัดขึ้นไปได้โดยไม่ตัดลงมาแล้วก็สามารถ let profit run ถือไปได้เรื่อยๆนะครับแต่การที่จะจากบริเวณนี้ที่จะขึ้นไปรอจนกับเส้นค่าเฉลี่ยระยะ day ห้าวันของสัญญาณระยะ day เนี่ย เกิดการตัดขึ้นแบบนี้เราก็สามารถ ตรวจดูแปลง เป็น ระยะหกสิบนาทีนะครับ บริเวณเดียวกันนะครับเมื่อสักครู่หกบาทยี่สิบ นะครับที่ผมเขียนไว้ในเว็บด้วยซ้ำนะครับมีคนถามนะครับว่า อาร์ เอส ไอ เอ่อ ที พี วาย เป็นไงแล้วผมก็จะเขียนแนวรับไว้ให้ว่ามันไม่ควร จะหลุดบริเวณหกบาทยี่สิบห้าลงมานะครับแล้วมันก็มาถึงจริงๆนะครับมาถึง บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เกิดการดีดกลับ ของราคาขึ้นไป นะครับสัญญาณรายชั่วโมงตัดขึ้น นะครับเราก็สามารถถือไปได้เห็นไหมครับว่าเนี่ยถ้ามันดีดไปไกลๆนะครับเราก็ขายออกไปแล้วก็มารอรับซื้อที่ เส้นค่าเฉลี่ยห้าวันหรือสิบวันนะครับตอนนี้เป็น รายชั่วโมงนะครับเป็นถ้าเป็นหุ้นที่เราคิดว่าเป้าหมายยังอยู่ไกลเราก็ เสี่ยงซื้อที่เสี่ยงซื้อคืนที่เส้นห้าชั่วโมงหรือห้าวันอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องรอถึงสิบก็ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถ ยอมรับในสิ่งนี้ได้เพราะเราได้ขายได้ราคาสูงๆไปแล้วแต่ถ้ามันเกิดการตัด ลงของเส้นค่าเฉลี่ยห้าวัน ตัดสิบวันลงมาเราก็ขายตรงนั้นก็ได้นะครับ นี้เราก็มาเฝ้าติดตามดูนะครับ จนกระทั่ง มาส่งผ่านถึงระยะเดย์หรือว่าหกสิบนาทีอย่าตัดลงมาก่อนถ้าหกสิบนาทียืนไม่ได้ตัดลงมาก่อนเราก็ขายออกไปก่อน ถ้าเรากล้าขายตอนมันตัดลงนะครับตอนตัดขึ้นเราก็ต้องกล้าซื้อคืนนะครับถ้าสัญญาณระยะมันส่งผ่านถึงระยะเดย์มาแล้วนะครับ จนกระทั่งระยะเดย์ตัดลงมาอีกเนี่ยเราก็อาจจะ ไปก่อนก็ได้นะครับแต่บริเวณนี้นะครับใครเข้าซื้อไปนะครับก็จะได้อีกแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะครับสมมติซื้อที่หกบาทยี่สิบห้าที่ผมเขียนไว้ในเว็บนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมันก็คือ หกสิบสองตังค์ใช่ไหมครับก็ประมาณหกบาทแปดสิบหรือว่าหกบาทเก้าสิบ ถ้าท่านขายไป ก็ได้อีกแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ นี่เป็นการยกตัวอย่าง ดูโกเบกเล่นๆก็ได้นะครับนี่นะครับ เกิดการทิ้งตัวของราคาลงมาแรงๆใช่ไหมครับ มันก็จะดีดกลับไปจนถึงเส้นค่าเฉลี่ยห้าวัน จริงๆเราถ้าจะดู ว่าหุ้นสามารถกลับตัวได้หรือเปล่าเราก็ไปดูหกสิบนาทีนะครับหลังที่เราซื้อไปแล้ว หวังว่าท่านจะมีความเข้าใจได้บ้างนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราซื้อไปแล้วจากจุดที่ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่าสามสิบ นะครับแล้วก็เกิดการทิ้งตัวของราคาลงมาแรงๆนะครับ แล้วก็ เฝ้าติดตามราคาโดยใช้ เส้นค่าเฉลี่ยนะครับรอให้ระยะเดย์ห้าวันตัด สิบวันขึ้นไปนะครับแต่การที่จะ เฝ้าดูราคาอย่าง รวดเร็วขึ้นก็ใช้หกสิบนาทีก็ได้ทีนี้ถ้าเกิดเรา โชคดีนะครับ ระยะ ห้าวันตัดสิบวันขึ้นไปแล้วไม่ตัดลงมาอีก เราถือจนกระทั่ง ถึง อาร์ เอส ไอ มีค่ามากกว่าเจ็ดสิบอย่างเช่นสมมติว่า เหมือน ที พี ไอ ตรงนี้นะครับสมมติใครซื้อที่บริเวณนี้ได้นะครับ แล้วเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันตัดสิบวันขึ้นไปแล้วก็โฮไว้นะครับ จนกระทั่งมาถึง อาร์ เอส ไอ เกินกว่าเจ็ดสิบนะครับก็แปลง สัญญาณตรงนี้ให้เป็นรายชั่วโมงได้แล้วนะครับถ้าหกสิบนาที แปลงเป็นหกสิบนาทีแล้วเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันหรือห้าถ้าเป็นหกสิบนาทีคือห้าชั่วโมง ตัดสิบชั่วโมงลงมาแล้วก็ ขายออกไปก่อน นะครับแล้วก็มาตั้งซื้อคืนที่เส้นค่าเฉลี่ย ในระยะ day ก็ได้นะครับว่า เราเตรียมพร้อมนะครับว่าถ้าเกิดห้าวันตัดสิบวันลงมาจริงๆแล้วก็ ขายออกนะครับ จึงจะทำให้เราอาจจะ loss หรือคืนเข้าไปนิดหน่อย นะครับแต่ถ้ามันยังวิ่งต่อไปได้เราก็สามารถทำกำไรต่อไปได้ นะครับ หวังว่าท่านจะมีความเข้าใจ ในการติดตามราคาหุ้นนะครับอย่างเช่นกิมเองอาจจะยกตัวอย่างอย่างนี้ก็ได้ครับ กิมเองเห็นไหมครับว่าสมมุติว่าการทิ้งตัวของราคาลงมาตรงนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ต่ำกว่าสามสิบแล้วนะครับ ปึ๊บแล้วมันดิดกลับไปเส้นหาเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันแล้วยืนไม่ได้ไม่ทะลุขึ้นไปได้นะครับ มันก็จะเกิดการทิ้งตัวของราคาลงมาอีกนะครับ เบสิกอันนี้สำคัญนะครับ ถ้าท่านมีความเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยนั่นก็จะเอาตัวรอด นะครับซื้อจนกระทั่งซื้อได้ในราคาที่ดีที่สุดนะครับ เหมือนกับเราอยากจะเล่นเราจะตื้อเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดการกลับตัวเมื่อไหร่นะครับ แต่จริงๆแล้วเรารู้นะครับเรารู้จากการดูภาพรวมของตลาด เราก็คาดว่าคาดเดาได้ดูจากเซ็ตนะครับแต่บางคนอาจจะชอบที่จะจ้องมองที่หุ้นเล่นเป็นตัวตัว นะครับแต่เซ็ตห้าสิบเนี่ยมันหุ้นในกลุ่มเซ็ตห้าสิบที่ผม นิยมให้เล่นนะครับก็มันก็จะอยู่ ตามแนวโน้มของเซ็ตนั่นเองนะครับ ดูตัวอย่างหยิบเองอีกทีก็ได้นะครับ ที่บริเวณยี่สิบเอ็ดบาทก็เศษๆนะครับ อาจจะเป็นวันนี้นะครับถ้าแปลงเป็นสัญญาหกสิบนาทีเห็นไหมครับว่า มันยังยืนไม่ได้นะครับไม่ไม่สามารถรายชั่วโมงตัดขึ้นไปไม่ได้ แล้วก็เกาะอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะเกิดการทิ้งตัวเหมือนกับว่าอึดอัดขึ้นไม่ได้รำคาญก็เลยเกิดทิ้งลงมาใหม่ นะครับนี่ก็ขึ้นไม่ได้เราต้องรอจนกว่ามันจะขึ้นไปได้จริงๆนะครับ ถึงจะถือไว้ได้นะครับ ครับกิมเองนี้ก็จะมีลุ้นนะครับว่าอยู่เราอาจจะลงมาถึงประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบบาทที่นี่เป็นตัวอย่างนะครับเป็นการ เป็นตัวอย่างให้ ให้ท่านเห็นนะครับว่าการติดตามราคาหุ้นควรจะทำยังไงอย่าลืมนะครับว่า ถ้าท่านเข้าซื้อไปนะครับ จากบริเวณที่ เป็นข้อตกลงกันเราเป็นสิ่งที่ เรา นิยมใช้กันนะครับ ก็คือ ราคาทะลุกรอบโบลิงเกอร์ลงมา แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบ ได้แล้วเนี่ย เราก็มาลุ้นเส้นค่าเฉลี่ย นะครับ ห้า วันตัด สิบ วันขึ้นไปนะครับ โดยเปิด โดยจะ confirm ก็ต่อเมื่อระยะ day นะครับ แต่ต้องส่งผ่านจาก หกสิบ นาทีขึ้นไป นะครับ ต่อเมื่อเราโฮหุ้นจนจนถึง อาร์ เอส ไอ เกินกว่าหรือใกล้ๆ เจ็ดสิบ แล้วเนี่ย โดยที่เส้นค่าเฉลี่ยยังไม่ตัดขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันทะลุไปถึง เจ็ดสิบ ไปแล้วเนี่ย เราก็มาเปิดดู หกสิบ นาทีได้แล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดการ กลับตัวของราคาที่จะเปลี่ยนมาเป็นเทรนขาลงนะครับ มันจะเริ่มต้นจาก ห้า นาทีก่อน สามสิบ นาที แล้วก็ หกสิบ นาทีจนกระทั่งมาถึง ระยะ day ครับ แต่บางทีเรามันรอระยะ day อาจจะทำให้เราเสียราคาไป เราก็มาเปิดจาก หกสิบ นาที นะครับ หวังว่าท่านจะเข้าใจนะครับ ในการใช้ กราฟรายวันกับราย หกสิบ นาทีคู่กันในการติดตามราคาหุ้น นะครับ ขอให้ท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ